CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel ที่เคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่ชื่อว่าฉีนะครับ และก็แปลกๆนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เลน carry นะเพื่อนๆ เลน offlane แต่ว่าถ้าขึ้นมาใน rank ที่สูงๆหน่อยนะครับ ก็จะโดนแบบนี้เขาก็จะคุยกันก่อนนะว่า เออ ให้แวนเนี่ยมาทำเลน offlane นะ เดี๋ยวพอได้ปุ๊บ เขาจะสลับไปเลนเดิมอะไรอย่างนี้นะครับ เออ แต่เท่าที่เห็นมาในการ draft ก็จะเอามาแก้แวนอยู่แล้ว ในตัวของฉีนะครับ แวนหมิง ตอนนี้ก็ถ้าเขาไปเดินเลนเลนอื่นก็รีบเคลียร์เลยนะครับ
Life is difficult.
เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราไม่เวลสี่เอ๋จริงๆก็กะจะเอามาชนกับบิลโลนะครับถ้าลองดูไม่เคยได้ชนเลย เอาฉี่มาชนนะไม่เคยเลย แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้อะตอนนี้เก็บไปเลยแล้วกันนะครับรองเท้าเกาะไปยังไงก็ต้องรองเท้าเกาะ <laughs> เดี๋ยวมันซอยดูดิ แป๊บเดียวผมป้อมผมจะแตกอยู่แล้ว
It's an argument.
ถ้าสี่ปุ๊บนี่ใส่เลยนะครับ ไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องผลักสองแม่งไปชนกำแพง เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่เออเฮ้ยไหวได้กันวะ อ้าวเรื่อง เออไหวเฉยเว้ยเชื่อมกับหมิงสบายๆครับ มาชิ้นแรกก็ถ้าในแรงสูงหน่อยก็เอาเป็นคอนเทนต์ดีๆไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ แต่ในเกมนี้ถามว่าผมไม่ชอบอะไรก็ไม่ชอบในตัวของป่าฝั่งเขานะครับโหมันแย่ง Abyssal Dragon ด้วยคนเดียวนะไปเข้าไป <laughs> เข้าไปกดพันดีแต่โคตรเถื่อน วิ่งมาอยู่ครับแต่ว่าไม่ทันแล้ววะต้องกลับไปการบ้าน
But right now,
ปอมจะแตกอยู่แล้ว
my family.
โอ้ยลุยมาเรียกแล้วน้อง โอ้เรียบร้อย โอเค สองนาทีเกือบสามสามนาทีนะครับ ป้อมจะแตกแล้ว ฝั่งเขาก็ได้แอบซอดากอนไป ตอนนี้ก็ สลับกันเอา object นะครับ เรารวยอยู่ เดี๋ยวขึ้นแรงสูงไปเพื่อนๆจะเจอแบบนี้แน่นอนครับ ก็เอาเป็นกรณีตัวอย่างแล้วกัน ว่าผมต้องโดนอะไรบ้างนะครับ ชีวิตประจำวัน offlane <laughs> แต่จริงๆอ่ะถ้าถ้าถ้าเราบอกว่าเออโจ๊กเกอร์สลับลงมาเล่นหน่อยได้ไหมเออไม่ไหวกับแวนให้เพื่อนลงมาสลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันเออถ้าเห็นในการแข่งเขาก็จะแบบย้ายตามย้ายตามเลยนะครับ สาม อย่างเงี้ย เลือดลดโคตรเยอะ เดี๋ยวน่าน่าจะโป๊กไม่ทันนะเมื่อกี้ผมน่าจะตายก่อนถ้าเข้าไปแบบเมื่อกี้ ต้องมาดูกันครับว่าไอเทมจะเป็นยังไง skill หนึ่งของลูอี้นี่โคตรเจ็บเลยนะ ยังไม่ได้ทำเลยเอ้ย มีฟิกเมียติ รอเล่นเลยนะเพื่อนหนึ่ง
Sometimes is difficult.
สอง ผักสอง เอ้ยลุยจะตาย สวยน้อง โอ้ไปเรียกอติมา โคตรสวยเลยลุยไม่ไปตาย
Argument.
ตรงกลางแตกเลยไปเนี่ย โอเคถึงกลางเกมผมว่าผมว่าพอได้อยู่ต้นเกมต้องให้เขาจริงๆครับ สายนี้ต้องให้เขาจริงๆแม่งบิงแวน ดูดิแป๊บเดียวเลือดแม่งหลอดแล้ว ในด้านบนไอ้ละไอ้หลามก็ฟาร์มสบายเลยนะครับอืม ถ้าให้ดีก็เออเพื่อนสลับลงมาหน่อย ไม่ไหวว่ะ
Now I need it to my family.
อะไรอย่างงี้ ปับแดงก็โดน โอ้โห ล่างก็ต้องเคลียร์ กลางก็ต้องกัน
Sometimes
น่าจะได้นะ ถ้าไปทันนะครับ ไม่ถึงว่ะ ดูทรงว่าเขาจะต้องมาเอามังกรหรือเปล่า เฮ้ยไปเดินมาวะมัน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 มีอะไรเป็น
My ancestors' legacy.
ผมเผื่อจะเดินมามัน ไม่เอามังกรหรอ กูงงเลยอ๋อไปเลนกลาง กันดักตอนกลับครับดักสุดเลย กลับกันมาละ เพื่อน แวน ล้าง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  ไอ้หลามเออ โอเค ได้อยู่ โอเค ถ้าเราไปเล่น offlane นะครับ ถ้าเราเอาฉี่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราต้องโฟกัสตัว carry โฟกัสอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าปล่อยพี่แกไว้นี่ โอ้โห จน จนเลยอะ ป้อมหายนู่นนี่นั่นนะครับ อืม จริงๆก็ไม่น่า flick นะ เก็บ flick ไว้เข้ากับตัว carry ดีกว่า
Care for fame,
โหแล้วโดดสอง
now I need it to feed
คอมจ่อยจัดโดดสอง แต่ว่าบางหมดนะ บางหมดเลยนะครับ ขึ้นดิมินิเชอร์มา ตรงนี้ต้องกันนะ เพราะเราเราต้องเข้าไป stun เขาอยู่แล้วนะครับ ต้องเอาดิมินิเชอร์เข้ามาหน่อย โคตรเกลียดเลยอยู่ดีๆมันก็อติไปเลย แต่ได้อยู่นะ สวยเพื่อน ฟรีสไตล์จัดสองตัวนี้ โอเค
Life is difficult.
เดี๋ยวไฟนี้ได้จบลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาเงินการเงินเพิ่มขึ้นมานะฮะ ต้องหาสเปซแล้วเราไม่ไม่ได้ป้อมเลย สวยครับ เพื่อนได้เวียนลงไป เดินทางนี้เลย เดินทางนี้เลย ทางนี้เลย ไปกันล่าง ไปกันล่าง เออไปเล่นเซกเซฟจากมาน้อง
Family first.
ฟ้าก็ยังไม่ได้เอา หลบแถวนี้แล้วกันนะ ตีแม่งเลย นานแล้ว รู้สึกว่าน่าจะไม่มา มาแล้วขึ้นไปดาบแดงเลยนะครับ เพื่อน สวยครับ แล้วถามว่า เอ้ยพี่มัน ถ้ามันกดแบบนึงไง โหน่าตายว่ะ โอ้โห triple kill คอนไปละ โอ้โหผมแตก คอร์สคิว ผมจะพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ อ่า ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับ ถามว่า พี่แล้วเจอ ถ้า offlane เจอชื่ออะไรนะ คีร่านะครับ สามารถ stun เขายังไงได้บ้าง ถ้าไม่ได้กด ulti ก็สบายๆครับ แต่ถ้าเขากด ulti เมื่อไหร่ ไอ้พวกคือพวกนี้จะทำให้เขาเนี่ย ไม่ติด stun นะครับ เออ แล้ว stun ยังไงใช่ไหม ขอบเพื่อนๆ ขอบจาก map เลย แบบซ้ายสุดอะไรอย่างเงี้ย เออตอนนั้นมัน stun อยู่นะครับ
Sometimes.
ตรงกลางอย่างงี้ไม่ได้เลย แบบขวาอะไรเงี้ย ด้านล่างเลยเห็นไหม เราต้อง stun ด้านล่างตรงนี้นะครับ เออ แต่หาช็อตยากอะ่ะ เพราะเขาก็รู้เชิงเลยครับ เขาก็ไม่ได้เดินเฉียดแถวนั้นอยู่แล้ว น่าได้ตัวหนึ่ง ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้โหทั้งคิว double heal เลยเมื่อกี้โอ้ยังดีที่เรารอดมา เกมตามเกมตามเกมตามตามในเรื่องของป้อมนะครับแล้วก็การเงิน ต้องหาขึ้นมาอีก ที่รีบหาไม่ใช่อะไรครับต้องไปแทงให้เพื่อนเออ
I don't care
แล้วก็ damage ก็ต้องมีนะ
but right now I need it to feed my family.
ฟาร์มอย่างเดียวครับตอนนี้ รวยรวยรวยเจ็ดพันเจ็ดครับ อืม buff ฟ้าของฉัน ของฉันเลยจังหวะนี้
Carry on my ancestors' legacy.
โอเคดาบแดงมาละ ไม่รู้ผักก่อนเผื่อเพื่อนเล่น โอเคเสีย flicker ไปครับ แหมแวนแวนฟรีเพื่อนแวนฟรี โอ้ต้องทิ้งว่ะ ปกตินะถ้าไม่ใช่แบบคอนเทนต์ดีๆนะกูไปแล้วผมพูดตรงแล้วผมไปแล้วไปมาดิเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ต้องถอยมาครับถ้าเพื่อนเสียก็ทิ้งเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ ค่อยมา set fight กันใหม่
Life is difficult.
อืม ถ้าเราแยกเขาก็จะปล่อยทางที่เราแยกไม่ก็เราต้องหาทำสักเลนหนึ่ง
Sometimes a
แต่ว่าฟาร์มเพิ่มไปก่อนครับ
beats an argument.
ก็ยังคิดอยู่นะว่าจะออกไปเจาะอีกชิ้นหนึ่งดีไหมนะครับ หรืออาจจะเป็นของกันสักชิ้นหนึ่ง ก็ดี แวนครับ แม่ง ไม่ถึงว่าเอานี่แล้วกันผักสองเพื่อน ไม่ตาย แต่ว่า แยกกันแล้ว นี่แล้วกันโอ้ยไม่โดน เสียหายเลี้ยวอ่ะกลับมาตัน ตัวหลังแล้วกัน สกิลเพื่อน เออ นี่ โลกจัดเดี๋ยวต้องไปกันด้านบนก่อนนะฮะ ผมว่าขึ้นเป็น Broken Spear ดีกว่า เกมนี้ค่อนข้างบางนะครับดูจาก item แล้วจริงๆ ยุคนี้แวน carry ก็ ไม่ออกของกันนะจริงๆยุคนี้นะบางคนก็คาเฟนี่นะครับคาเฟนี่ก็
My ancestors'
ออกไปพวก Shield of the Lost เพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันนะฮะในยุคนี้ carry แม่ง <laughs> ออกของกันกันแล้วนะครับ เอ้ยผมพูดอยู่ขอโทษขอโทษโทษเป็นมูรามาสะนะครับอืม พูดผิดพูดผิด
Sometimes
ต้องเชียวแบบร้อนนะครับกันเติมไว้หน่อย เฮ้ยไม่เห็นเหรอวะอ้าวชิบหายแล้ว โอ้แม่งก็เห็นว่ายีเสียเชิงเตี๋ยวอ้าวโหเชิงเตี๋ยว ถือว่าตายไปแบบไม่ดีเหมือนกันนะยังดีที่เพื่อน เพื่อนยังอยู่นะครับเพื่อนเราค่อนข้างจะแบกเลย ที่ที่จะแบกโอ้โห แวนอย่างเดียวครับเกมนี้เราโฟกัส แวนอย่างเดียวครับ ดีบริเชอร์ก็เข้ามา เออ สองจอครับไกอาร์สแตนดาร์ด ชิวๆเลยเอาละ เอาแล้วเพื่อนเราได้ครับ <laughs> ตัว damage ตัวหนักสองตัวฉีกับไอ้หลาม ไม่มีใครรัดได้เลยดอเรียเอาไป ตันไม่ได้เด้อถ้ามันเข้าจริงตันไม่ได้เด้อ โอเคครั้งนี้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วตรงนี้ โอเคสำหรับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ตามเลนเลยผมก็จะแยกสักเลนหนึ่งเออให้เพื่อนแบบตรงกลางมันต้องรันกันอยู่แล้วนะครับ โอ้เจอพอดีบักหลำบักหลำไถเข้ามาช็อตทำไมช็อตแรงกว่านี้แม่งมาได้เลยว่ะเพื่อน เออ พลิกมา สวย ไปแล้ว รอเข้าอีกทีนึงครับ อืม เอาเฮ้ย เอา ไอเดินตามหลังนี่ไม่ใช่เพื่อนกูเหรอเนี่ย ไม่เอ้ย โคตรสวย ตัดภาพมาตรงนี้นิดนึงนะครับ มีฉลามเข้ามาโดน ย่ำปลาจอบมาได้ double kill ไปแล้วสำหรับของตัวของเซฟิตแล้วแปะเข้ามาเพื่อเบรก กระโดดออก มีสับของแน่นอน มีสับของแน่นอนเพื่อเราสับของแน่นอน ไม่ต้องสับเลยครับผม ไปสับคนอื่นตันล่วงเลยแล้วเก็บเป็น quad kill หรือไม่แล้ว quad kill เป็นของทางของเซฟิตฮะ
Sometimes a
สูตรเดิมเลยกูตายปุ๊บเพื่อนแม่งโหดทันทีโหดแบบโหดจัดเลยนะ ไม่ได้โหดธรรมดานะมันโหดจัดเลยนะคราวนี้ โดดไม่พักเลยนะเซฟิต เพื่อนเข้าอ่า โอ้ยเอากูโดนใบ เพื่อนกูขอโทษ โอ้โห ถามวิ่งไม่โคตร โคตรสวยเลย skill หนึ่งมา โอเคชงชงไว้ก่อนนะครับ
I don't care for teamwork.
ต้องจีนกักไว้ไม่งั้นก็ คีร่าก็น่าจะเข้านะครับถ้าถามว่าเออพี่คีร่าเกมนี้ มันก็แรงนะ ออกกันเวทดีไหมนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมโดนกายภาพค่อนข้างบ่อย กับคีร่าถามว่าแรงไหมก็แรงนะครับเอาไว้กดจิมมิเชอร์เอาก็ได้เหมือนกันเออในไฟใหญ่อะเราก็โดดเข้าไปตบแบบปุ๊บอันติอะไรอย่างเงี้ย กดแน่นอนนะฮะ เรื่องของกายภาพผมว่าน่าจะโดนหนักอยู่ ไอ้แวนนี่แหละตัวดีเลย เอ้ยมาเอาได้แล้วเพื่อน ไม่ไม่ไม่เคลียร์แล้วบนน่ะ ไม่เคลียร์แล้ว เคลียร์ไปรอบนึงแล้วไม่เคลียร์แล้วต้องตีก้อนแล้วเพื่อน สวยเลย เพื่อนๆยื้ออยู่แล้วตรงนี้ เดินมาไม่ทันแน่นอนนะ อืม combo combo แวนหมิงขอแค่ยื้อได้ก็พอนะ วงเล็บใหญ่ๆเลยนะครับยื้อได้เลยครับ เอ้ยแวน ผักสองโอ้โหแม่งมีล้าง เอาหลาม บากหลาม ตายสองเหลือสามเสียล้างแล้วด้วย มีช็อตเปียๆแบบนี้นะครับ
Sometimes
ถึงไม่เชื่อไม้หนึ่งรอบ
Enemy has been defeated.
ใส่เลยละกัน เออ โอเคประมาณนี้นะครับผมจริงๆ combo แวนหมิงเนี่ย โหดมากโหดมากนะครับแต่ว่าต้อง เพื่อนๆต้องโฟกัสเลยเกมนี้ผมโฟกัสแวนตัวเดียวนะครับกับหมิงสองตัวนี้มันก็ต้องกดล้างอยู่แล้วนะครับเสียล้างก็ดี อะไรอย่างนี้เนาะ เน้นเน้นเข้าไปเลยแล้วสำหรับ carry ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอ่าตัวของ ฉีนะครับเมื่อเจอ combo แวนหมิงสลับเลนอะไรอย่างเงี้ยถามว่ารับได้ไหมต้นเกมแล้วผลักตายเลยสองตัวนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีจ้า